chờ yeah. con này là con tốt đây nó phải không Con này hào có sự mà làn nữa nè ừ, này có mặt tập nàn nữa thưa con nó Con

ครับทัพไทยสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องซี่เบอร์สุขสุขคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ซอว์ยูทูบขบปันบาลลหุเลยพี่น้องมื้อนี้ก็เฮาก็เข้าป่าเนาะทุกคนเฮาสิมานอนอยู่ป่าซอนวันสองสามวันสองคืนเนาะทุกคนตัวน,นี้ก็เฮามันบอนเฮามาอันน่ะมายิงตุ่ฮอนเนาะทุกคนตันนี้เฮาก็มาฮอนอยู่ป่าแล้วเห็นมาอันนี้แล้วทุกคนบ่ฮู้ว่าตุ่ฮอนจะกินหรืบอบ่กินกน็เดี๋ยวมาเบิ่อนักกันเนาะทุกคน มีทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มานะการสร้างคนเนาะมีจะล่อแล้วก็มีจะพาเนาะนี่ตอนนี้ก็ในพันจะล่อก็กําลังเบิ่งอยู่ที่มามันยังก็มุ่งแล้วทุกคนเดี๋ยว อืมเบลอไหมทุกคนมันอันนี้แหละทุกคนเขาเจ้าเอิ่นมาเมืนยังบุ้งเลยทุกคนอันนี้ชิมาเบลมาเสือก็เดียวสิแค่มัเสือได้มันมันได้ฮะแค่ชื่อมันอย่างเ้ยอเบลอพี่น้องคุณเฮาก็กินได้แล้วนี่นี่หมาอันนี้แหละนในพัชรกินได้แต่ตายก็เกินอ๋อท่าไทยสบายดีดูสบายดีกูพี่ฮน้อ จะเก๋หนอสบายดีแม่คุปตยาโอ้ในผ่านี่ขี้อายเนาะสบายดีเอสซีก่อนปเดี๋ยวเท่านี่ทุกคนกุดมาก่าอันนี้แหละทุกคนโอ้โหมอนหนอหมาหนิงตกมาเต็มเลยอยู่เพิ่นแต่ว่าบุญของเธอเนาะตัวห่ามันจะก,กินอยู่บทคนเพราะว่ามาผมยังบ่ท่านสบดีปันได้เธอเนาะมีกี่มาทัานไ่ะมี ก้นนึ่งเลยุณดูตู้ก้หน่อนึ่งบาดเถื่อจะกินไหมทุกคนนี่น,นี่ทุกคนเราคอมเมนต์มาบืนน้อว่าจะเป็นหมาไหมน,นะทุกคนนี่คุณฮากินได้แล้วนี่โอ้อันนี้นี่มันจะอ่อนหวานหน่อยนึงนะทุกคนนี่ดูซาข,ขอมนอขอันสงน่งกอบพสกสูงไหนทุกคนนี่ทันใ่ก็จะเป็นเป็นนี่เลยทุกคน ถาวัดมีตุ่ห่อนี่กินอันนี้หลายสุดเลยทุกคนนี่ห่อมาปายแล้วทุกคนแหนาที่เป้าเห็นมีฟ้าบดอีู่หมดแนวเจ้าส้อสอเจ้าสีเลยขอดูสีเลยล่าว่าเมียนู่นแพลติโกแพ้แต่ฟ้าเขามาจับแพ้แต่เดาเลยมันส้อขอดูสีเลยมันส้อ

กินอยู่น้อแต่ว่าบุกหัวตัวห้องมันจีกินไล่หมดไล่ก็บุกมึงเตือนน้อเพิ่งถามบุญนักการน้อตกขั้นน้อซีมานนี่บอทุกคนนี่ครับเราเว้นคนยังสูงอยู่น้อทุกคนตอนนี้ตูห้องคนยังบ่ออกมากินเถื่อันนี้ก็ประมาณสามมุ้งเสื้เสื้น้อทุกคนนี่ ăn mình chết tinh mà nó lúc không lên, lên mà thưa mình mi tụng nhét không nó mà không thương này cốt mày hàn lại sốt lên mà mà mình nó lúc không lên tốt không lên nó, bên nó này rồi ฝนจิตตบแล้วก็เขาก่อนมาสานที่พัดเห็เหรพัดเหรอทุกคน,ม,นมาเอาดีมาหา้อยอ่านี่กอกฝนกดตบใส่เนาะเราติพัดธีเหนือแต่ว่าฝนตบนี่เราสานที่พัดแบบซัวเข่าไหวเนาะทุ้คนว้ามันสิก,กันฝนได้เหทุกคนมาเบิ่งมาลุ้นนักกัน,น,นกเด็กผมมานีนนั้น,น ว่ามันคนบทตบนะทุกคนตอี้เขากเข้ามาเห็นไหมไม่ต่อมาลมลมพัดนี่มาต่อมาเลยนี่นี่ยพัดจะลอกันนะแต่แปกน่ได้กลุ่ยมาแล้วนะวิตลาย ฮก็ิตบ่พักน้องคุณยังติดเน่อ็ฮ็ดยังไงเลยนะแต่มันพ่อันกางคุ้มได้กตพอน้องคุณอบนนออยู่นี่นะแต่ว่าคุณต้องมสมาพักขอรนีนะไอ้หอมีกะา มี่มานทักขอนทุกคนสบายทุกคนฟอมดตกแห้งก็ออพัดใด้อยู่นะทุกคนนี่โอ้ถล่มนิดคานอนตอนนี้ก็อนตกล้วนะถูกเลยมอ้ยก่นฟาตแล้วนะทุกคนนี่ครับืนนี้ครับที่ได้ ยิ้มตัมมตวขนทะนะ่าอยู่บ่ทุกคนโอีคเลยยิ้มจะรออยู่บ่ทุกคนคิ้มจบใสแล้วนะเพราะว่าส่วนนี้ขอบเป็นส่วนระดูสูงแล้วก็คุณมจบแล้วนะนี่มันจะลอ,อกกวเทาก็อนต่มาอยู่แนนี้แล้ว à vậy thì pháo mua làm à Pháo bảo tôi à mẹ sao mua Sámu sao mua kinh gạo phục vụ làm lẻ chứ à tốt là nó phải đóng họ tốt đây này phần chả lo mà cái này có con tốt xài là nó này phần lo giảm nó ก็ฟันหอนน่อแห้งไร้นอนอยู่ในบรรยากาศดูฟนนนนันเป็นารนอนอลีเนาะพี่น้องนอนนอนไร้นี่โอณนอนฝนตกใส่แล้วนะบุหัวเข็นนีเ่าสิได้ยินกูหออ่อหรือบอทคน con tô là có mà lóc kim bới cò thế là nhìn mà tôn nâng nó không? thế là cái hát ký bò cái cốt một đống này cốt này cũng mang đến nó chứ thằng thành cái loa đấy nó là tùng cốt này mình súc là nó mà ăn nó cho tùng cốt mình tùng này cốt mình ทุกคนไปเดิยนยทุกคน้ทุกคนนี่มาตุกฟังก่อเครื่องเมื่อกี้อยู่นะทุกคนน่าบือมากนาแล้วกคก็อตกแล้ก็แตมีกบุ้งนะทุกคน Hãy subscribe cho kênh Ghiền không bỏ mà cho kênh Để không bỏ lỡ những video hấp lah kalau apa ni. Ini tipah ni. Ini nak pergi mana? Ini suara sudah kaw. Cuba tu titik tu saya patah nanti tak selesai. Jangan boleh. Oh, macam ni. 在那个角落。 Ừ, Nếu thì... mà tôi muốn tôi đi học ở các nó tụi con. Oh, nó tụi hôn. Oh, đâu. Mày học ở các mặt tay kia tụi hát sắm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  sắm tụi hát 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 กอดกับโคโลอสมาฮกินอบนี่โคก็กินแล้วบอน้ก็ั่องตอนนี้เฮาก็สิมาเป็นกินแล้วนะะครับเฮาก็ตอนนี้มาเผาขนอเนาะ

อันนี้เราก็สิม,มานล้านเลยนะคนสิม,มานล้านเนี่ยเราสุกันกินเลยนะมัน

那库存都是去

ตอนนี้ก็ส <c oughs> ิบมุสิบมไปแล้วนีสิบมุสิบมไปนนาไปนอนเนีล้เนาะนอนปลาก็น้อนังไงเนาะทุกคนนีในามสองคนก็รับแล้วนี่โอเคทุกคนตอนนี้ก็ขากอสิงนอนก็เด้อเนาะมึงสอค่มาเบนนักันเาวมานึ่บอสุห้อนะ xe mình em cũng Ok, hay quá Để đi mở cho con Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không สราไดีตอนเสอบเด้อเนาะฝนตกไลสุดเลยใส่ไไบราเด้อนอนอยู่ซืซ่อๆแหละนอ่เบื่อไหเบือนะ่อบรรยากาศตอนเสอบเด้อพี่น้องเนาะซือนอนแหละนอนอยู่ซี่อๆคเบื่อเนาะพี่น้อง đó này ở à, có nâng cao vậy đó ờ à, thôi nơi nó đàm phai có u bờ đẻ nó còn tốt này bớt còn tốt lại con họ có bớt đẻ đó tụ họ có để xong tố nó họ pin vậy nó cái này hết kính tôi này là ô con phải nói gì không ra non อาก็สิม,มาเฮ็กินอาหารซ่ำมื้อนี้เนาะทุกคนโอ้บื้อบรรยากาศเนาะพี่น้องเอามาเด้อมาเด้อพี่น้องกินข้าวเนาะมือ้อเช้านี้บ่ได้ไปลปาเนาะทุกคนฝนตกลายนี่ตอนนี้ก็เฮาก,ก็แดมแล้วเนาะบน,นี้เฮาแต่เฮาากินซื้อเลยนี่ข้าวพันจะลอก,ก็เอาเป็นนเลยครับเบิดสิกินให้ทคเบิดว่า ินอาไ้ลูกซาบันนี่โอ้เนนอืมโอ้่อ้คุมกัตะ่ยกเงมือนพี่เนาะมนี่มื่อเช้า,น,านี่บ่ได้ปไปแล้วกว็ไปตอนสวยกว็ได้ไข่ปลาตัวหนึ่งนาะทุกคนโอ้โดยนี่ตัวแม่เนาะมีใจขนาดเลยทุกคน

โอ้มือนี้ครบมาเลยทุกคนนี่บดนัไก่ปานงอจะตั้งวกินนะขึวเจนนตเจนใช่าหตอนนี้ก็มาตัดนานเถอทุกคนนะทีกนก็เปนขึ้นที่ซ้อนแล้วนะตอนน้อยนี่บดนั่ยังเลย,นะออย,ยทุกคนมาตัดนานนะะสิขนเข่าเด้พี่น้อง

ทีมมาทุกคนตอนนี้ก็ถ่ายนะอันนี้นะแต่หอมบ่มีนะทุกคนบรรยากาศตอนเช้าเนาะเป็นมื้อนี้ก็เป็นมื้อที่ท่าว่ามาขี้สานะทําไมพอฝนลง2คืนแล้วมั้งฝนตกไปก็ซะแล้วทุกคนนี่ซ่อนนี่ก็ตกไปแฮ่ๆนี่ Вот так вот,